บ่
ไม่มาด้วยกันมามาเห็นหมดเสียบ่นี่ไม่มา
ค่ะ ค่ะพ่อตาจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้ ทางช่องนะคะ
จ้า
ทางช่องนี่ก็สิมาแสดงความดีใจกับพ่อตาเนาะเลขเลขหลักมาตรงๆบ่มาค่ะค่ะ
เออ ไม่มาด้วยกันมามา เงินบ่
เงินพ่อเงิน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 คักเงินเนี่ยค่ะ
เงินบ่
ค่ะสามสองนี่
เอามานอนเลยๆอยู่หันบ่ออกด้วยกัน
สามสองนี่ดังคักดังแน่บ่มาอีหลีอ่ะโอ้
อ้าวเปิดด้วยแม่มัน
เลขไม่มาด้วยกัน
ไม่มา
อืม
เงินบ่
เงินเงินเงิน
ถามปากสามสองออกไม่ไงได้หลาย
จบ
เนาะอันนี้บ่มาอีหลีอืมอืม
มันมานะ
ค่ะ
นี่หลักฐานนี่
ค่ะอันนี้หลักฐานพี่น้องหลักฐาน
เมื่อ
หลักฐานเอาพ่อจับให้จักบาทในบัตรเนี่ยค่ะ
ถูกต้อง
อ่าจับเออ
ไม่มาด้วยกันมาลงมา
ค่ะ เดี๋ยวนะพ่อพ่อพ่อจ๋าเดี๋ยวเอาเอาลักษณะนี้เดี๋ยวลูกจะได้ทายเออจังสินะเอาพ่อตาเนาะเอาพ่อตาเนาะ
ของจริง
ค่ะของจริงอ่ะพ่ออย่าบังอย่าบังหน้าเออ มันบ่เห็นหน้ารูปหล่อแหมเออจังสิละจังสิละ
เมื่ออย่างนี้ เรียกมามาด้วยกันเงินไม่จิต
ค่ะ เงินบัตรถีบนะพ่อเนาะอืมสุดยอดสุดยอดพ่อ
แต่
ค่ะ ทางช่อง
เราเรียกแน่นอนเราเรียกแน่นอน
ค่ะรักเลขนี่โอ้ยพ่อ
มาป้าออกอยู่
งวดนี่
จ้า ฮะ
ตีสามสองเตะสามสองเตะบางอย่างคัก
เนี่ย ออกที่นี่ตลอด
ค่ะ โอ้ไปได้แท้มันมาเลขพ่อตาพี่เนาะ
หลักเลข
ค่ะ
มาอยู่นี่ตลอด
ค่ะ อืม
มั้
ค่ะ
เพิ่งออกไปจะตั้งเถอะ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะพ่อ
บ่ยังยังไงยัดบ่เลย
ค่ะ แม่นพ่อ
ถูกต้องมั้ย
ถูกต้องพ่อ
เอาอยู่นี่มันเนี่ยอีหลาน
อ่ะเลขหลัก เธอเลอเลขศูนย์หาทั้งหนามูเลย
แน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เอาอีก
โอ้ยคักคักพ่อสุดยอดสุดยอด
เนาะ
เลขไม่มาด้วยกันนี่โอ้ยแอดเศร้าใจอยู่นี่ ถ้าแอดเสื้อพ่อตาแอดสิบ่เสียสามสองหลายปานนี้นะสามสองซื้อเบิดมีอะเลยตา
เออ มันบอกสามจุดบ่มาสามจุดมั้ย
เนาะโอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะบ่เชื่อครูบาอาจารย์เป็นจังซี่แล้วพี่น้องค่ะ
จุดบ่นี่บ่จุด แปดก็บ่จุด มึงดูแปดบ่จุดมึงดูล่ะ แปดบ่จุด
แม่นพ่ออืม
บ่เอามัน
เทื่อหน้าต้องศึกษาใหม่พี่น้องค่ะอืมบ่มาอีหลีบ่มาขี้หลีบ่มาขอหลอเลย
เป็นได้กินไหล เสียหรือบ่เสียห่วย
อืม เสียเสียพ่อเสีย
อะไร
เสื้อแล้วบัดนี้แอดก็เสื้อคักเสื้อแน่เลยบัดนี้ ไม่มาด้วยกันไม่มาจริงๆ อืม
เจ้าตัว
อืม
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
แปดตัวมามาด้วยกัน
แปดตัวบ่มานำกัน
แม่นี่เหรอ
อืมค่ะ ค่ะสุดยอดสุดยอด อืม
เอามาแล้ว ถูกแล้ว
<laughs> อาจารย์ใหญ่มากพ่ออาจารย์ใหญ่มาก
นี่ความจริง
ค่ะ
แค่ให้รสเผ็ดได้เพราะกินเผ็ดแห้ง
อืม
ไม่มาด้วยกันมามา
อืม
ห่วยเอาไปโชว์แล้วตัว
อืม
มันขายน้ำปลา
อืม
นั่นมาแล้ว
อืมสุดยอดพ่อสุดยอด
สุดบ่เนี่ย
สุดสุดสุดยอดสุดยอด
โอ้เนาะ
อืม
นี่ที่บอกฉันนี่กันต่อไป
ไอ้ยาคล้องเสีย
พูดมันเยอะจัง มัน แล้วมันเส้นมันดังทั่วประเทศหรอกเนาะ
อืม
เขาเงินจังไหนยังเห็นประมาณนี้กันได้เขาว่า
อืม
เฮ็ดได้ผู้ขา มันหนามามันกันอยู่นี่ เนาะ
ไปกินยาไปร้อน
อ้าวอย่าไม่มาด้วยกันนี่มันน่ะเงินบ่นี่บ่มานี่นี่เรียกอย่าไปเชื่อมันบ่นำกันบ่เสียบ่
อืม จ้า
บ่จุดก็บ่มา
แม่นอืมเปิดแล้วเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลยจ้าเพราะตามันบ่ดีมันบ่เชื่อ
บ่จุดก็บ่มา โอ้ยเนี่ย ตัวเดียวบ่จุดมันบ่มายังบ่ลง
ค่ะ
เรียกว่าแหน่
เอายาดม
บ่เชื่อบ่ไปเชื่อใจยังสาม
อืม
บ่
นะ <laughs> สุดยอดเลยตาสุดยอดสุดยอดเลย
นี่ล่ะ
มาคักมาแน่ซะ เลขลักนี่ก็
แน่นอน
แน่นอน เลขไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลี
ถือทั้งบนทั้งล่างบ่พ่อ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือบ่นั่นหมด
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือเก่า
บ่
เป็นจะสั่ง
ป้าโธ่คือมาเปลี่ยนตาสร้างคักแน่แต่เรียกตาทั้งสุกเหรอ อืม
ไม่มาด้วยกันบ่มา
บ่มานำกันบ่มาเลย
บ่บ่จุดบ่มา
เออจะว่า
ตัวได้จุดมา
จะว่าทั้งขับรถมานี่โอ้ยดีใจนะมีพอที่หำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี่ว่าซั่นดอก <laughs>
ว้าย สิบ่นี่
ดีใจนำยายเนาะบ่ถือแล้วลูกบ่ซื้อเลข
เรียกแต่เรื่อง
อืม
ผู้ขาไปซื้อเลข
ให้แต่เมียซื้อ
ผู้ขาซื้อได้หาตัวหาตัวห้วยซื้อห้าร้อยได้สิตัวบ่ก็ไม่รู้
ผู้ผู้ อืม
ซื้อห้าร้อยบ่เดียว
เขาเขาบนล่างเลยบ่เลขอีพ่อ
เจ็ดศูนย์บนล่างพร้อม
บ่เขาบนล่างคือเขาแต่ล่างคือบนแต่เขาแต่บน
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่
เก้าศูนย์
เขาล่างโอ้มันเขาเขาเขาจังจังล่าง
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จุดเขียนหน่อย
บ่
อืม
บ่
ศูนย์เจ็ด
นั่นหลักฐานหลักฐาน
ใช้หลักฐานการ
นี่
หลักฐาน
นั่นน่ะ
ในการการแสดง
การการยืนยันน่ะ
หลักเลขแน่นอนไม่มาด้วยกันบ่มา
โอ้ยเอาถือถือถือป่ะถือถือ
ถูกหรอก
โอ้ยจะเป็นเขาคักเขาเนี่ยซะจะคือดีใจน้ำอยู่โอ้ยหำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี้บ่ได้มุดน้ำดอกเลยว่ะ
ไม่ก็เรียกบ่บอกสิบคนแล้วไม่มุดอยู่หลง
เออโอ้วงกลมไว้พร้อมตัวนี้
โอ้ยบ่ซื้อพอแล้ว
เออ
จะบ่นี่
อืม
บ่ต้องซื้อกลับบอกแล้วมันสิแม่ล่ะบ่เมื่อสิบเขียนหมดเนาะ
เออ ครับ
หลักร้อยเขียนนี่บ่
อืม เอาคัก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 แล้วบัดนี้
สิยอดบ่
โอ้ยคักแล้ว อืม
บ่เอาบ่บ่เสีย
ครับครับคักอยู่คักอยู่
ของจริงนะเนี่ยไม่ใช่
เขาแบบว่ากลับไปตัวศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยตัวนี้โคโมเลยตัวนี้
โอ้โห บ่บ่เลขว่ามาเขียนนี่
บ่ให้ ว่า
เขียนก่อนเลขว่า
เออจังหวะ จังหวะออกออกตัวบ่ต้องกลับเลยตัวนี้เนาะพอเนาะ
บ่ต้องกลับ
ศูนย์เจ็ด
กลับมันเสียเปรียบ
คัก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 แล้ว
ครับเสียเปรียบ
เออ งวดสิมาสิสิปล่อยเดี๋ยวนี้เลยบ่นี่ต่อไปนี่
ว้ายไม่ต้องบอกแล้ว
บ่ ว่าสิปล่อยเดี๋ยวนี้ที่สุด
ของจริงนะเนี่ย
ว่า
โอ้ยเปลี่ยนหนึ่งเก้ามานะหามันเก้าศูนย์นึกใคร
เออ เห็นบ่ก็ยังบอกแล้ว
ไปเขียนหนึ่งเก้าของ
บ่กันผิดฮอดสองงวดงวดที่สามระวังตัวเลย
เรียกกันหนึ่งเก้ามานะ
อืม
เก้า
อืม
โอ้ย
เห็นบ่
วันนี้
สองงวดติดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ไว้นี่เรียกเก้าหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าศูนย์บอก
ครับผม
เสียศูนย์นี่เสีย
โอ้ยดีใจนะเนี่ยพ่อเอ้ย
อืม
อืม อืม
พี่น้อง
ครับผม
ไปเขียนหนึ่งให้เขาหนึ่งเก้าคือบอกเก้าศูนย์ใช่ไหมแล้ว
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์อยู่บ่ดีบ่
ครับผม
เนาะ
ครับ
ระวังเด้อเรียกมันจับกูบ่ถือหัวเพี้ยไปเขียนหนึ่งเก้า
ครับผม โอ้เลขหลัก
นั่น
เลขหลักแม่นเลยตัวนี้แหม่เขาเลขหลักศูนย์ห้าหกหนึ่งเลยตัวนี้เลขหลักเนาะ
แม่น
เข้าบนล่างเลยตัวนี้คันจับหลักถือ
ถูก
เนาะจับคู่บ่ได้จับคู่บ่ถือ
หาเสียแล้วมาที่
เข้าเลขหลักคันคันที่จริงแล้วคันมาวิเคราะห์กันดีๆแล้วนี่เลขหลักนี่คือศูนย์ห้าหกหนึ่งซึ่งเลขหลักงวดนี้ก็คือให้หน่อยก็ก็สุงวด
ถือมัน
แม่น
อ่า
เนาะ
สี่ตัว
มาเข้าศูนย์ห้าเลยเป็นไง
ไม่มาด้วยกันมามา
อ่า
พูดอะสามารถบ่
อ่า อ่า
เออ
ไม่
เอา
เลขไม่มาด้วยกันนี่
มาด้วยกัน
เอาง่ายๆกับมาวิเคราะห์ว่าให้ถือทั้งบนทั้งล่างล่ะไป
สำคัญ อ่า
เนาะ
แม่น
เอาเอาสั้นรวด
เออถือแบบบ่
ไม่มาด้วยกันมา
อืม อืม
ถือแบบบ่ได้กลับ
ถือแบบว่าได้กลับเลย
อ่า
อย่าไปเชื่อมันมันกัน
เลขหลักบนศูนย์ห้าอ่าเลขล่างกับวงกลมให้ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมนั่นเห็นบ่มันคักปานนี้ตัวพอ
อืม คักปานนี้บ่มีอีกแล้วในโลก
อืม บ่มีอีกแล้วถูกทุกงวดฟังดังๆจักบาทนะ
โทษ
<laughs> สุดยอดพ่อตาสุดยอด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
อีหลาพ่อว่า
บ่อยากฟัง เอาล่ะจกมันมาว่าไหม
เออ
มันมาบ่เป็นไปเด้อ
เอาเดี๋ยวบัดนี้
อ่า
อ่าที่ถามว่าเออบัดนี้ มื้อใดค่อยสิปล่อยสู่ระบบ
อืม
ระบบการบ่
ครับ
สิเฮ็ดมาแล้วสามมื้อเฮ็ดได้
อืมหมายถึงปล่อยสู่ระบบเนาะ
เฮ็ดได้นี่ไปออกไป อ่า
ค่ะปล่อยสู่ระบบ
อ่าแต่ว่าปล่อย YouTube อีก อีกอ่าอาจสิเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะอ่าว่าว่าปล่อยลง
จะได้เรียกมาเอา
YouTube เมื่อใดครับ
เงินบ่
เงืดน่ะเนาะ
ห่วย พวกเชื่อกันบ่บอกจังบ่สิหรอกเลขร้อยตัว
ครับผม
เนาะ
เลขร้อยโตเนาะ
โอ้ยสามารถที่ได้จังเงินบ่สิ
เงืดครับ
ห่วย สิว่าจังได๋ก็ซั่น
อ่า
ที่ที่ลุงว่านี่มามาล่ะนี่นี่สาม
ครับ ครับ
มาก็จำสามปีแล้ว
อืม
จะได้ซื้อรถซื้อละ
อืม
ว่านาบ่อยู่นี่บ่แม่นตัวเก่า
ครับ รถน่ะซื้ออยู่แต่ว่าล่ายังบ่ซื้อดอกขี้คร้านหาหญ้าให้มัน
อันงวดที่มานี่บ่ตัวนี้เด้อผู้ข้าที่บอกอันนี้คือแล้วไปคืองวดก่อนบ่จำบ่ได้
บ่
แต่ว่าสิทุกงวด
อืม ครับ
งวดที่มาบ่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วว่างวดที่มาเอานี่ไปบอกแค่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะ
ให้ว่าเลขจักว่าจักสูตรตัวสิมาร่วมออกมาได้เท่านี้นะพอเนาะ
จ้า
งวดสิมาสิปล่อยลุไอ้บักจักสูตรบักสิปล่อยถึงแล้วจักงวดงวดสิมา
บางนี้มันประวัติบอกแล้วหกสิบงวด งวดที่มาที่ปล่อยบักสิบสองงวดห่วยแม่นบ่
งวดสิมาสิปล่อยบักสิบสองงวด
บ่ผิดจักเที่ย
โอ้สิบสองงวดบ่เคยผิด
เอาบักน้อยไป รุ่นก่อนบักมีเดชารุ่นนี้เยาวรัตน์
โอ้อันนี้นวรัตน์
เออ
ห่วย
งวดที่มาสิเอาไปเองนะไป
ว่า พระเอกน้อย
<laughs> มีหลายมีหลายสุด
อืมสิบสองงวดบ่เคยผิดงวดสิมานี่
บ่ผิดจักเที่ย
ปัดโธ่มาคักแน่แท้
คือปวด
นะตาเบิ่งพระเอกน้อยสิล่ำออกมาว่าจังไดเออสิฟ้อนออกมาจังได
เอาเอาดาราใหม่ขึ้นมาเครื่องไปละเอาดาราขึ้นไป
อืม อืม
ไปอีกบ่ปล่อยบ่
ถึก โอเค
ครับผม
ยอดเยี่ยมบ่
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวพ่อสองมือเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
สองมือเอ้ยสุดยอด
อืม
คืออะไรนี่
ครับ
บ่ใช่นายสุดเก็บไว้ตาบ่เหมือนบ่
ครับผมเมื่อนอยู่
โอ้ยมึงนึกบอกหนึ่งเก้าแม่
เมื่อนอยู่พ่อเมื่อนอยู่
ศูนย์เก้า
เนาะ
ไม่บอกศูนย์เก้าที
อืม
ออกศูนย์ห้าเนี่ยเลขหลักเลขหลักบนไหมพ่อ
มันเขาเรียกรักกันนี่พอเห็น
เขา
เอ้
แม่นบ่
เลขหลักบนศูนย์
แม่นบ่เลข
ศูนย์ห้าหก
เออ
รับบ่
หนึ่งเนี่ยเขาเรียกรักเลยตัวหัน
ศูนย์ห้า
แม่นบ่ได้บ่
เออ
แม่เขา
มาน้ำกันน้อยต้อยตัวเลขรัก
มันเอายังอ่ะ
ศูนย์ห้า
หนึ่งเดียวตัวหัน
ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าบ่
บ่เก้าศูนย์ห้า
เลขออกเก้าศูนย์ห้า
หามึง
เออมันอยู่น้ำกัน
เขาทั้งสามตัวตัวนั้น
อ่ะ
แม่นบ่
ไม่ออกเก้าศูนย์ห้าอันนั้นมันเป็นหก
เนี่ยบ่เนี่ยจุดศูนย์ไว้บ่
โอ้หกบ่
ตามึงมันบ่ศูนย์
โอ้หมื่นหมื่นอยู่ หมื่นห่วย
หนึ่งก็จุด
บ่
ห้าหกกินเนี่ย
โอ้โอ้ยผมวันเลขเก้าบ่ได้แท้เป็น
บ่จุดห้า ห้าม
เลขหกเนาะ
มันแม่นบ่เลย
อืมว่าแม่นหยังนี่รุ่นอยากให้มันถือทั้งบนทั้งล่างแต่นี่เดี๋ยวนี้
ศูนย์จุดบ่ไงเห็นบ่เห็นจุดศูนย์บ่
เห็นเห็นพ่อเห็นเห็น
อืม
จุดศูนย์กับจุด
หนึ่งก็จุด
อืม
นั่นก็จุด ไปสาธุสาธุค่ะ
บุ้ยยอดเยี่ยม
มาดังดี
หกก็จุดเนาะ
ค่ะ
จุดตัวจุดเบิด
สุดยอดสุดยอด
อืม
แปดก็ก็บ่จุด
ไปป่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แปดไปละ
อืม
อืม
เห็นบ่สามบ่จุด
อืม
สามบ่จุด
เออ
บ่มักมัน
โอเค
สามสามบ่มาเลยบ่จุด
มันบ่มาอีก
บ่มาเนาะ
มันกี่เลยบ่มา
อืม
เอากี่ร้อยบ่มานั่นเห็นบ่ครับ
แปลกประหลาด
อืม
เห็นบ่
คักวะ
สามบ่จุด
บัดนี้
อืม
บัด
เดี๋ยว
ตั้งแต่มื้อนี้ไปได้อยู่ได้เศร้าอีกบ่เนาะบัดนี้เนาะเข้าสองงวดติดมา
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
นี่อีกแล้ว
เจ้าตัวตัวนี้โซ่กันเด้อนี่อันบักบ่มาน้ำกันนี่มันเตะคักเตะแน่ซะนี่เอ้า
แปลก
สามสองนี่พี่น้องสองสอง
ไปชื่อหยังบ่บอก
แม่ย่าเขามาหาแม่
จะไปเชื่อมันบอกมันกันต้องว่าแล้วเชื่อหรอ
อืม
นี่ล่ะตัวพระเอกพี่น้องตัวนี้ล่ะตัวพระเอก
ย่ามาหา ย่าไหม
อืม
อืม
ย่าเขามาในย่าเสีย
ฮะ
เนาะ
อ๋อบัดนี้กะ
ครับ
ค่ะ
อายุ
ครับ
ค่ะ
อายุแดง
อืม
อาจารย์ได้ไปแล้วแปดนาที
โตสิ
เอาก็ไว้พี่น้องก็คือสิได้
ไอ้ทาม ตายยัง ไอ้ทาม
ใจอีก
น้องน้องลอตเตอรี่ห้าใบ
หาว่าเบียร์มากินบ่บัดนี้
อ๋อ
เป็นมอมเชื่อ
ค่ะ
อ่ะเว้าเว้าหยอก
ค่ะ
บอกศูนย์เจ็ดมอม
ไทบ้านนี่สิ
เออว่าว่าหยอกว่าหยอก
เชื่อทำ
เออเว้าหยอกไทบ้านนี่สิครับ
บอกตัวเดียวเด้อศูนย์เจ็ดซื้อรถ
ครับ
แต่
ที่ซื้อเลย
ครับ
นำเรื่องนั้น
ครับ
บอกมอม มันซื้อซื้อศูนย์เจ็ด กับหนึ่งสี่
ครับ
หามันเพิ่นเป็นหนึ่งสี่นั่นเลขหนึ่งสี่เรียกประกันว่าหามันไปเห็นบ่เขียนไว้พิเศษบ่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นบ่
อืม
จ้างไปหนึ่งสี่มันก็บ่ไป
อืม ครับ
ไม่ มันจะไหนหรอ
โอ้ยบ่วางเลยแล้วก็ตบมือสวดๆเลยเนาะไทเฮา
ว่าน่าเอาไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่ต่างประเทศผู้เขาเจ้าเบิ่งเดี๋ยวนี้เขาเจ้าตบมือแตกสวดๆอยู่เดี๋ยวนี้
เดนมาร์กคือหมด
ค่ะ อืม
เออ
ทั่วหลังทั่วโลก
อืม
ค่ะ
คักไหม
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าซื้อน้ำเฮาถูกเบิดบ่ซื้อแต่ผู้บ่ถูกน้ำเฮานี่ล่ะ
ผู้บ่ซื้อก็ตามนั่นแล้วดวงเราบ่มีว่าซั่นเนาะ
อืม
ค่ะ
มันดวงไผดวงมันตัว
จุดเขียนในทางนี่ชื่อตามนี้
ครับ
เห็นไหมชื่อตามวงกลม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ่หลายตัวสามสิบตัวนึง
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่เป็นข่าวดีเนาะค่ะจากพ่อตาทองสุขเนาะค่ะอีกสามวันเนาะค่ะสิเข้าสู่ ระบบเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้ปล่อยตัวเลขตัวดีเนาะค่ะอันนี้แจ้งข่าวดีจากตาทองสุขนะคะพี่น้องค่ะเฮาก็มาแสดงความยินดีกับตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเลขแล้วพ่อตากับเขาศูนย์ห้าเนาะค่ะ ซึ่งเลขล่างตัวกันเนาะค่ะปูตาทองสุขก็ให้ศูนย์เจ็ดเข่งๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิบ่กล้าว่าให้พ่อตาได้เนาะค่ะพี่น้องถ้าบางคนเลื่อนผ่านหรือว่าบ่เบิ่งชัดเจนอาจสิต่อว่าได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไหนคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอคำคอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพนะคะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้คุณตาท่านต่อไปเนาะค่ะ ตัวดีตัวเด็ดของเพิ่นก็สิสำคัญตรงที่ว่าเลขไม่มาด้วยกันนั่นแหละค่ะพี่น้องเฮ็ดให้หลายๆท่านเนาะค่ะเสียเงินไปกับสามสองบ่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่างวดนี้เนาะค่ะของพ่อตาบ่มาคือบ่มาโตที่เด็ดอยู่ที่เลขไม่มาด้วยกันนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านเนาะค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ